พวกนี้เป็น pain point ใช่ไหมครับเราใช้เรื่องของพลังงานนิวเคลียร์ที่เป็นฟิชชันที่เป็นการแตกตัวของยูเรเนียมแล้วเราก็กลัวใช่ไหมเรามีปัญหาเรื่องความปลอดภัยเรื่องต่างๆแล้วก็จะกลัวเรื่องของที่มัน ถ้ามันเกิดระเบิดขึ้นมาสารที่เป็นกัมมันตรังสีก็แพร่ออกไปปลดปล่อย ความกลัวต่างๆทำให้เราต้องพยายามมองหาวิธีการอื่นๆที่ใหม่ขึ้นฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งในเรื่องของเทคโนโลยีที่เรามองไปในอนาคตมันจะไม่ใช่5 ปี 10 ปีนี้ผมเดาว่าอย่างน้อย30 ปีที่มันจะเริ่มมาใช้งานจริงอาจจะไกลกว่านั้นด้วยแต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องศึกษาครับแล้วก็ คำเดียวกันเช่นนิวเคลียร์ฟิวชันหรือดวงอาทิตย์เทียมที่ว่าแต่เทคโนโลยีแต่ประเทศไม่เหมือนกันเลย นะลูกเล่นในการทำเนี่ยมีสารพัดแบบมากมายฉะนั้นเขาก็ยังต้องแข่งกันแล้วถ้าเกิดใครที่สามารถจะ ใส่พลังงานลงไปให้น้อยแต่ปลดปล่อยออกมาเป็นพลังงานที่เยอะได้ อันนั้นก็จะเป็นคนที่ก้าวหน้ากว่าเพื่อนแถมปลดปล่อยพลังงานมาเยอะเนี่ยต้องเยอะนานเพียงพอด้วย อย่างตอนนี้บางทีเอาตามข่าวต้องอ่านรายละเอียดดีๆบางทีบอกว่าประเทศนี้ทำได้แล้วเกิดความร้อนขึ้นมาแต่มันเกิดขึ้นมาระดับ millisecond วับ
อ๋อ
แล้วหายไปเลยอย่างเงี้ยครับเราคงอยากได้ไฟฟ้าจริงๆที่มันอย่างเงี้ยที่มันทำงานเป็นตลอดเวลา
เสถียร
บอกว่าใช้เสถียรครับเป็นการทำงานจริงๆฉันที่บอกว่าเนี่ยเกิดพลังงานขึ้นมาความร้อนนี้ไฟฟ้านี้พอที่จะ run ทั้งเมืองได้เลยแต่ millisecond มันก็คงไม่ได้ประโยชน์นะครับ นั่นคือถ้าในอนาคตเราจินตนาการสมมติจินตนาการว่าโหเราสามารถสร้างได้แล้วพลังงานมันจะบริสุทธิ์มากเลยมันไม่ได้ใช้อะไรที่จะทำให้เราเกิดอันตรายขึ้นตามมาในเชิงปนเปื้อนสารรังสีเลยมันก็เป็นสิ่งที่น่าทำนะครับแล้วมันก็ เป็นความฝันที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าณวันนี้ตัวที่อยู่ใกล้ของเราที่สุดคือปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันการแตกตัว เพียงแต่ว่าทำยังไงให้มันปลอดภัยขึ้นนะครับประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าในอดีตครับ
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยอันเนี้ยต้องใช้แร่ยูเรเนียมใช่ไหมครับตรงเนี้ยมันใช้แร่ตัวอื่นได้ไหมเพราะว่าพอไปดูราคายูเรเนียมเนี่ยมันขึ้นมาเยอะมากนะครับเทคโนโลยีฟิวชันตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วอืม
โอเคครับสองสามเรื่องนะครับ พื้นฐานของแร่ที่ใช้ใช่ครับก็คือจริงๆมีแร่ที่เป็นแร่เป็นธาตุที่ใช้ในเชิงของการทำปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยอาจจะมีหลายตัวแต่ตัวที่เราต้องเรียกว่า ใช้ง่ายแล้วก็ควบคุมได้ดีสุดก็จะเป็นส่วนของเจ้ายูเรเนียมนี่แหละนะครับฉะนั้นแนวโน้มก็คือก็ต้องเป็นตัวนี้แหละซึ่งจริงๆแล้วอาจจะบอกว่ามันด้วยความที่มันใช้ปริมาณน้อยมาก เนาะไหมราคามันจะฟังดูสูงนะครับแต่ว่าโดยปริมาณเองจริงๆมันน้อยมาก
อืม
ถ้าเรารันพวกนี้เขาแบบอยู่ในหลักเพราะผมจำผิดหลักพันกิโลกรัม นะไม่ใช่เป็นแสนตันหรือล้านตันอะไรเงี้ยครับซึ่งมันคนละเรื่องที่เราใช้ถ่านหินเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นมันใช้ปริมาณไม่ได้เยอะอะไรนะครับแล้วก็ อันนี้อาจจะต้องเพิ่มเติมอีกสมมติว่าถ้าเราสนใจสั่ง ติดต่อกับทางจีนก็ต้องดูว่าทางจีนเขาช่วยเรื่องการสร้างตัวเชื้อเพลิงให้เราแค่ไหนคือแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการของเขาเราติดต่อกับทางฝรั่งเศสก็เป็นเรื่องของเชื้อเพลิงอาจจะมาจากฝรั่งเศสเป็นต้นแต่ว่ามันก็จะ มีการขายของพวกนี้เกิดขึ้นทั่วโลกฉะนั้นในอนาคตเนี่ยราคาพวกนี้ก็อาจ จะลดลงด้วยซ้ำก็ได้พอคนใช้กันมากๆต้องเข้าใจว่ายูเรเนียมข้อดีคือมันเป็นธาตุที่มีทั่วโลกนะครับมันไม่ใช่ว่าฉันเป็นอาหรับฉันยึดครองน้ำมันเอาไว้อะไรเงี้ยครับหรือแก๊สธรรมชาติอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันมีทั่วโลกเพียงแต่ว่าไอ้โรงงานที่จะแปรรูปมันเนี่ยครับมันอาจจะมีอยู่จำกัดฉะนั้นมันเป็นในธาตุที่ถ้ามันในอนาคตมันมีความต้องการสูงขึ้นมันก็มีการลงทุนสูงขึ้นด้วยเพียงแต่ว่าเรื่องที่ต้องตามมาคือการจัดการเรื่องของเสียที่เกิดขึ้นนะครับกากนิวเคลียร์ที่เราชอบพูดกันแต่เหมือนเดิมครับทำไมเขาชอบ SMR ก็เพราะว่าถ้ามันปริมาณที่มันใช้มันน้อยตั้งแต่แรกเนี่ยไอ้กากที่เกิดขึ้นก็น้อยน้อยตามไปด้วยนะครับแล้วก็นับวันเทคโนโลยีมันก็ดีขึ้นแหละมันก็เริ่มพูดเรื่องเกี่ยวกับเอามา treat ใหม่เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ใช่แค่ว่าต้องฝังกลบอย่างเดียวมันก็มีเอา มาปรับสภาพแล้วมาใช้ใหม่ได้นะครับทีนี้เมื่อกี้ถามถึงฟิวชั่นด้วย ฟิวชั่นนี่ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์หรือการแตกตัวของอะตอมเนี่ยมันเราเรียกว่าฟิชชันก็คือเราบอก
ครับ
มีโมเลกุลขนาดใหญ่แล้วมีอันเล็กเขาวิ่งมาชนพอชนก็แตกตัวแตกตัวอะไรเงี้ยแล้วฟิชชันแล้วเกิดพลังงาน แต่เราเรียนรู้ว่าในธรรมชาติเช่นในดวงอาทิตย์เนี่ย การตั้งต้นของธาตุของอวกาศเนี่ยมันก็คือก๊าซเล็กๆที่เรียกว่าไฮโดรเจนเนี่ยครับมันรวมตัวกัน นะครับแล้วก็เริ่มกลายเป็นธาตุที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่การที่มันรวมตัวแล้วใหญ่ขึ้นเนี่ยมันปลดปล่อยพลังงานด้วยเช่นกัน นะไม่ใช่แค่ตอนก๊าซตัวใหญ่แล้วแตกแล้วเริ่มพลังงานไอ้ตอนตัวเล็กชนกันแล้วรวมตัวเนี่ยก็ปลดปล่อยพลังงานนั่นแหละครับเขาเรียกว่าฟิวชันก็คือฟิวกันนั่นคือสิ่งที่เราอาจจะยินคำเล่นๆว่าดวงอาทิตย์เทียมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับบอกจีนมีดวงอาทิตย์เทียมอเมริกามีดวงอาทิตย์เทียมแล้วก็ไทยมีดวงอาทิตย์เทียมแล้วซึ่ง
อ่าใช่
อย่าเพิ่งดีใจขนาดนั้นครับคำว่าดวงอาทิตย์เทียมก็เป็นแค่ไอเดียว่าเราทำนิวเคลียร์ฟิวชันเลียนแบบดวงอาทิตย์นะแต่ไม่ใช่แบบคนเริ่มฮือฮาแล้วว่าจะมีการปล่อยความร้อนออกมาจากที่จีนที่ไทยอะไรเงี้ย ที่ไทยเราถือว่ามีความก้าวหน้าเพราะว่าเราร่วมมือกับจีนนั่นแหละครับนะท่านสมเด็จพระเทพท่านไป
อืม
เดินทางไปดูงานไปติดต่อเจรจาแล้วเขาก็ส่งที่เรียกเครื่องพวกนี้เรียกโทคาแมกนะครับโทคาแมกก็เป็นเครื่องที่จำลองสภาวะเกิดฟิวชันแล้วเราก็ได้ไว้ตัวหนึ่งที่สทน สถาบันนิวเคลียร์เทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติแล้วก็ศึกษาวิจัยกันซึ่งอย่างตัวเล็กนะครับปฏิกิริยายังค่อนข้างยังต้องใช้พลังงานอีกสูงมากคือหลักการตอนนี้มันคือเราต้องใช้พลังงานใส่เข้าไป เพื่อให้เกิดปฏิกิริยานี้ มันก็เลยมีพลังงานเอานิดเดียวมีความฝันคือใส่พลังงานน้อยๆแล้วออกมาเป็นพลังงานเยอะๆอันนี้อย่างนั้นถึงจะเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งณวันนี้ยังไม่มีชาติไหนทำสำเร็จในเชิงใช้งานจริงนะแต่ว่าก็พัฒนากันครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ อนาคตต่อไปแต่ผมบอกได้เลยว่าเราไม่ควรรอหลายคนบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวฟิวชั่นมันจะเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องที่ดีมากเราจะรอตรงนั้นก็คงรอไปอีก 30-40 ปีครับมันไม่คุ้ม นะที่จะต้องเสียโอกาส เวลาเป็นเรื่องสำคัญเราเสียโอกาสกันหลายเรื่องผมที่ผมเกริ่นต้นรายการว่ารุ่นปรมาจารย์ผมเนี่ยจนไปเรียนจนกลับมาจนเกษียณไปหมดแล้วนะครับ ภาควิชา วิศวะนิวเคลียร์เขาก็แบบเอ๊ะฉันจะต้องสอนกันต่อไปไหมเพราะว่าฉันจะไม่ได้สร้างโรงไฟฟ้าสักทีอะไรครับนะแต่ว่าต้องเห็นภาพว่าปริญญานิวเคลียร์หรือปริญญาพวกทางด้านรังสีเนี่ยอยู่รอบตัวเราตลอดเวลานะ
อืม
แต่เราไม่ค่อยรู้ตัวกันเครื่องเอ็กซเรย์ที่เราใช้เครื่องมืออะไรเครื่องเนี่ยก็คือเครื่องทางด้านรังสีทั้งนั้นเลยหลักการเดียวกันเพียงแต่ว่าคนสเกลแล้วเราเริ่มคุ้นชินกับของพวกนั้นเพราะเป็นทางการแพทย์
อ๋อ
พอเป็นทางการแพทย์เป็นการรักษาโรคเราชินแต่พอมันเป็นเรื่องของอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของไฟฟ้าเรากลับไม่ชินแล้วเราไปจำแต่ภาพที่อุบัติเหตุซึ่งมันเกิดน้อยมากๆนะถ้าเทียบกับทั้งหมดด้วยจำนวนของโรงไฟฟ้าทั้งหมดแล้วก็อุบัติเหตุพวกนี้ไปไล่ดูเนี่ยมันเป็นสุดวิสัย เช่นฟุกุชิมะมันเกิดสึนามิเข้ามามันเลยพังใช่ไหมครับหรือว่าตอนที่เชอร์โนบิลเนี่ย เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่หรือเรื่องของคนเนี่ยเป็นปัญหา นะทรีไมล์ที่อเมริกาก็เป็นเรื่องของคนฉะนั้นโลกของ generation ของไฟฟ้านิวเคลียร์จากรุ่นที่2ที่มีปัญหาเยอะเนี่ยขึ้นมารุ่น3 4 5จนถึง SMR เนี่ยผมเชื่อว่ามันอัตโนมัติมากขึ้นมันดีขึ้นนะครับแต่ก็อยากจะให้มั่นใจได้แต่ว่าฟิวชั่นเนี่ย ติดตามข่าวได้แต่อยากจะไปคาดหวังมันจะเกิดเป็นไฟฟ้าจริงให้เราใช้ในช่วงนี้ครับ
อาจารย์พอจะทราบเทคโนโลยีที่เอากากนิวเคลียร์มาใช้ใหม่ไหมครับนะและตรงนี้มันจะช่วยลดต้นทุนการผลิตและต้นทุนสิ่งแวดล้อมได้แค่ไหนอย่างไร
ครับก็ได้ฟังบ้างครับเพราะบรรยายเร็วๆผมก็เลยตามไม่ค่อยทันในรายละเอียดเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าความเข้าใจผมคือมันสามารถจะพยายามจะแปรรูปกลับไปอยู่ในรูปที่ยังใช้งาน ได้นะครับไม่ใช่ว่าทำงานครั้งเดียวเสร็จแล้วก็ต้องฝังกลบอย่างเดียวนะการแปรรูปกลับไปใช้เนี่ยก็ให้มันเป็นตัวของที่เป็นปฏิกรณ์ลักษณะของการเป็นกัมมันตรังสีได้ส่วนหนึ่งหรือลักษณะอื่นๆครับ ยูเรเนียม depleted ก็เป็นลักษณะที่เขาชอบใช้กันคือพอกลายเป็นของแข็งไปแล้วแล้วก็ไปทำเป็นอย่างอื่นเป็นอาวุธเป็นอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์นะเป็นลักษณะของหัวอาวุธที่มันแข็งมาก อันนั้นเนี่ยถ้าติดเป็นการบ้านก็คือว่าผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดในเชิงของการรีไซเคิลมันเท่าไหร่นะครับแต่ผมอยากจะแถมไว้สักช่วงท้ายเหมือนกันว่า อีกส่วนหนึ่งที่นิวเคลียร์กำลังจะเป็นประเด็นสำคัญมากคือนิวเคลียร์ไปรวมกับไฮโดรเจน นะครับคือจะบอกว่าไฮโดรเจน
อืม
นอกจากเรื่องของไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ไปดูนอกจากเรื่องโซลาร์เซลล์ที่ไปดูได้ไปดูปั๊มเติมไฮโดรเจนด้วย ที่เป็นของบริษัทซิโนเปกเนี่ยเขาก็เอารถมาแล้วเขาก็เติมให้ดูมันก็คำถามว่าไฮโดรเจนมาจากไหนเราบอกนี่เป็นอีกหนึ่งเส้นทางใหม่เลยนะ
ครับ
ญี่ปุ่นไม่ค่อยชอบ EV ญี่ปุ่นอยากให้เติมไฮโดรเจน
อืม
คำถามคือไฮโดรเจนมาจากไหนไฮโดรเจนเป็นแก๊สทั่วๆไป แตกตัวจากน้ำนะ H2O แตกตัวได้ไฮโดรเจน H2 มาแล้วเรารู้ว่ามันให้ความร้อนสูงมากนะครับเราอัดเป็นรูปของเหลวใส่เข้าไปรถยนต์ใช้เครื่องยนต์คล้ายๆเครื่องยนต์สันดาปแต่ว่าใช้เป็นไฮโดรเจนแทนซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ไม่มีคาร์บอนออกมาได้ของเสียเป็นน้ำ โหมันก็เลยแบบ perfect มากแต่คนลืมคิดว่าไฮโดรเจนจะมาจากไหน เอาเข้าจริงๆพอไปดูคลิปก็ถึงได้เข้าใจโอ้ไฮโดรเจนที่มาเนี่ยมันไม่ใช่ของสะอาดนะครับมันจะมีคำศัพท์เช่น grey hydrogen brown hydrogen นะครับ ก่อนจะไปคำว่า blue hydrogen หรือ green hydrogen นะครับก็บอกว่าที่มันไม่สะอาดคืออะไรคือว่าอ๋อจริงๆอ่ะมันก็มาจากที่คุณกลั่นน้ำมันนั่นแหละ ทั้งกลั่นน้ำมันเอ่ยทั้งทำถ่านหินเอ่ยแล้วก็หรือว่าแก๊สธรรมชาติเอ่ยแล้วมันได้ by product มันได้ผลิตภัณฑ์ออกมาที่นำไปสู่ไฮโดรเจนได้ ก็แปลว่าจริงๆแล้วเราบอกว่าโอ้ยฉันเติมไฮโดรเจนนะแต่ว่ารถฉันปลอดมลพิษแต่ว่ากระบวนการสร้างมาเนี่ยจริงๆมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับนั้นผมเลยบอกว่าตอนนี้ที่เขามองไปอีกทางหนึ่งคือก็ใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยจะสังเกตว่าประเทศที่สนใจเรื่องไฮโดรเจนคือประเทศที่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะว่าไฟฟ้าเขาจะค่อนข้างถูก และเสถียร ฉะนั้นเขาเอาไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมาแยกน้ำแค่เป็นไฮโดรเจนแล้วเอาไฮโดรเจนเนี่ยมาใช้อีกทีหนึ่ง นะครับฉะนั้นอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นพลังงานสะอาดจริงๆนะครับก็จะเป็นภาษาก็จะเป็น pink hydrogen บ้างหรือว่าเป็น green hydrogen บ้างเนี่ยครับนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เราได้เห็นว่าถ้าเราจะมุ่งไปด้วยไฮโดรเจนอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยก็สำคัญเพราะเรายังจำเป็นต้องมีไฟฟ้าที่ ไม่ได้แพงแล้วก็ค่อนข้างเสถียรเพื่อมาแยกน้ำให้ได้ไฮโดรเจนด้วยครับ